น้ำเพชร
จ๋า
น้ำเพชรนึ่งข้าวเหนียวเสร็จแล้ววันนี้หนูได้ไปดูกล้วยหรือยังอ่ะ
ยังจ้ะ
เพราะว่าต้องเอามาบ่มหนูไปดูทุกวัน วันนี้ไม่ได้เดินเดินดูเลยเหรอ
จ้ะ
มันจะมีเครือที่สุกไหมล่ะลองไปดูซิวันเนี้ย
แม่แม่วันนี้มีกล้วยสุกหนึ่งเครือด้วยเป็นกล้วยหอมทองซะด้วย
โอ้โหแสดงว่าตรงนั้นใช่ไหม
จ้ะ
อ๋อ อยู่ข้างๆ ตรงนั้นนั่นเอง เออ เดี๋ยวเดี๋ยวงั้นไปบอกพ่อนะ ไปเอามีดไว้รอไปตัดนะ เดี๋ยวแม่
จ้ะ
มีข้าวก่อน ไปไปบอกพ่อเลยนะ
แม่แม่แม่ตรงเนี้ย
ไหน
เนี่ย
อ๋อ นี่แหละ นี่แหละ แสดงว่าเมื่อวานหนูไม่ได้ผ่านมาหรอ ไม่ให้มาดู โอ้โหสุกมาก
มันแตกแล้วอ่ะ
เออสุก สุกจนแตกเลย โอ้โห สุกจริงๆ เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อให้พ่อตัดลง โอ้โห น่ากินเนาะ
จ้ะ
สุกทั้งสองหวีสามหวีเลย โอ้โห เอาไปแขวนไว้กินเรา
วีแรกสุดกว่าเพื่อน
ใช่ใช่
ไหนไหนกล้วยสุกตรงไหน
เนี่ย
นี่ไง
โอ้ ยอดสุดยอดเดี๋ยว เดี๋ยว อ่ามันเด็ดถอยหน่อยเดี๋ยวพ่อเอา
ให้พ่อตัดเอาเอา
พ่อเอาใบมันออกเอาก้านมันออกก่อน
เอาใบ เอาก้านมันออกก่อน
ก้านมันออกก่อนมันจะมันจะไม่ล้มทับต้นอื่น ก้านต้นอื่นมันจะไม่หัก อันนี้เป็นกล้วยหอมทองเนาะ บ้านเราปลูกได้แค่นี้ก็โอเคแล้วเนี่ยภาคอีสานเนี่ยถือว่าสุดยอดเนี่ย ดูลำต้นมันก็ไม่ค่อย
เดี๋ยวค่อยตัดต้นนั้น
ค่อยโตเท่าไหร่แต่ว่าเครือมันก็ สุดยอดโอเคเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราเอานี้ออกมาได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้องเอออ่าเดี๋ยวเดี๋ยว เอาลงเอาลงก่อนก็ได้เอาลงเอาลงระวังมันระวังมันจะหัก
เอาลงก่อนก็ได้
อ่าอ่าอ่า
ตัดตัดตรงนั้นเลยอ่ะ
นะ
ตัดข้างบน ตัดข้างบน โน้ม โน้มลงอีก อ้าว โอ้โห ต้นมันหัก
งอเลย
ต้องเอามีดไหม เนี่ย
อ่าได้แล้วอู้ได้แล้วได้แล้วอู้ ไป
เอาไปแขวนไว้เวลา
ไป
หนูเดิน
ดู
เออ
ไปก่อน หนูเดินไปก่อน เดี๋ยวให้พ่อมาตัด เอามาแขวนตรงนี้เลย นี่แขวนไว้ตรงนี้ โอ้โห น่ากินมากเครือนี้ เดี๋ยวเราแขวนไว้เนาะ เผื่อว่าแขกมาบ้านเราก็จะได้ทานใช่ไหมคนนู้นคนนี้มาเราก็ได้ทานด้วย
แม่
จ๋า
ก่อนแขกจะกินหนูขอกินก่อนได้ไหมอ่ะ
ไอ้ได้สิ กินได้แม่ไม่ได้ว่ากินเลยชิมดูก่อนว่าอร่อยไหมกล้วยเรา สดๆจากสวน
เอาเดี๋ยวเราตรงนี้แหละเนาะ
มันมันยังไม่สุกมาก
เดี๋ยวค่อยกินไปเรื่อย
อ่ะ แกะดูสิโอ้โหน่าจะอร่อยนะ เป็นไงอะ
อร่อย
หวานไหม
หวาน
นิ่มด้วยใช่ไหม
จ้ะ
อร่อยเลยเหรอโอ้โหน่ากินแม่อยากกินบ้างละ โอ้โหกล้วยนี้ถ้าหนูทานตอนเช้านะลูกจะดีมากเลย ช่วยในการขับถ่ายนะแล้วก็รักษาลำไส้เรานะเคลือบกระเพาะด้วยนะ แม่อ่านมานะเพราะฉะนั้นต้องกินตอนเช้าวันละลูกสองสองลูกกินหมดไหม
หมด
โอ้โหกินหมดทั้งสองลูกเลยเหรอ ลูกเดียวก็ได้มั้งวันละลูกนะแล้วก็ดื่มน้ำนะจะได้ดีต่อสุขภาพ ที่สำคัญนะบำรุงสมองเนี่ยหนูจะได้เรียนหนังสือเก่งๆไงมันจะช่วยในเรื่องความจำนะ
จ้ะ
ดีไหมเพราะฉะนั้นกินวันละ
หนึ่งลูก
โอ้โหวันละหนึ่งลูกก็ได้อะกินวันละสองลูกได้ไหม
ได้
โอ้โหกินหมดเลยเหรออ่าเพราะฉะนั้นก็หนูก็ลงมาหนูก็ลงมาจากบ้านก็มากินวันละ
จ้ะ
หนึ่งลูกแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆจะได้บำรุงสมองจะได้ฉลาดเรียนหนังสือเก่งๆไปโรงเรียนได้แล้วสายแล้ว